สวัสดีค่ะ จากคลิปที่เราเคย เหมือนแยกพอร์ตนะคะ แล้วก็แกะกล่องกันไปนะคะ กับเจ้าตัวขนนกเหลืองนั่นเอง ซึ่งยกพอร์ตมาน้องคือต้นยืดมาก แล้วอันนี้นะคะเราก็เลยจะมาปาดยอดกันนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาต้นยืดกันนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วก็เป็นการเพิ่มจำนวนอีกรูปแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งแล้วด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็สามารถทำให้ตัวน้องเนี่ยเป็นฟอร์มกอได้ด้วย เป็นแบบมีหน่อใดๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็แก้ไขต้นยืดด้วยเนาะ เราก็จะมาปาดยอดทั้งหมดเลยค่ะ ปาดยอดแล้วนะคะ ส่วนหัวนะ เราจะ ตากทิ้งไว้เลยก็ได้นะคะ หรือใครจะทาพวก ผงอลูมิเนียมใดๆก็ได้เลยนะคะ หรือว่าส่วนตัวหัวที่ตัดไปเนี่ยเอาไปทาพวกผงเร่งรากก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเราจะใช้แค่ปูนแดงนะคะในการ ทานะคะ เพื่อให้แผลแห้งนะคะ เราก็จะตัดทุกต้นเลย แล้วก็ทาปูนแดงทุกต้นเลยค่ะ แล้วส่วนที่เราตัดออกไปนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาลงดินนะคะ เราลงดินแล้วนะคะ ก็ ทิ้งเอาไว้นะคะ ก็ประมาณ 3-5 วันก็ได้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดนะคะ เพราะว่า โอกาสที่น้องจะต้นเน่าได้ก็มีโอกาสอยู่ค่ะ เพราะว่าพวกแมมเนาะ ก็จะต้องระวังในเรื่องของการเน่านิดนึงเนาะ ส่วนตัวโคนต้นนะคะที่ยังอยู่กับตัวดินนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยค่ะ 7 วันลดทีก็ได้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูในคลิปหน้าๆต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ